สวัสดีค่ะ พบกับน้องลิตเติ้ลอีกแล้วนะคะ วันนี้ตื่นมายังไม่ได้กินอะไรเลยค่ะ เพราะว่าแม่ยังไม่ได้หุงข้าวให้ แต่วันนี้น้องลิตเติ้ลจะมาหุงข้าวด้วยตัวของน้องลิตเติ้ลเอง หุงข้าวหอมมะลิใหม่ตราฉัตร ที่ทุกคนหุงได้ ง่ายๆมากเลยค่ะ ข้าวหนึ่งถ้วยตวงค่ะ เพราะว่าข้าวหอมมะลิใหม่ตราฉัตร นี่นะคะ หอมนุ่มเหนียวตลอดปี เพราะเก็บด้วยเทคโนโลยีความเย็นที่ สิบห้า องศาค่ะ ทำให้เราได้กินข้าวสดใหม่มากเลยนะคะ หอมมากๆเลยค่ะ ข้าว สิบห้า องศาที่สุดของความอร่อย หอมนุ่มเหนียวตลอดปี ข้าวหอมมะลิใหม่ตราฉัตร เพราะเก็บด้วยเทคโนโลยีความเย็นที่ สิบห้า องศา ทำให้เราได้กินข้าวที่สดใหม่สม่ำเสมอตลอดปี ข้าวถุงนี้คุ้มค่า สามารถหุงทานได้ถึง เก้าสิบ จาน เฉลี่ยจานละ สอง บาทกว่าๆเอง เมนูวันนี้เราก็จะมาทำข้าวผัดไส้กรอกค่ะ หอมมากๆเลยค่ะ ข้าวหอมมะลิใหม่ตราฉัตร เรามาทำข้าวผัดไส้กรอกกันเลยค่ะ ส่วนผสมก็มีไม่เยอะเลยนะคะ มีแค่เนย ไข่สองฟอง ไส้กรอก หรือใครจะใช้เป็นแฮมก็ได้นะคะ แล้วแต่เลยค่ะ แล้วก็ซอสปรุงรส น้ำตาล ต้นหอม เกลือ พริกไทยค่ะ แล้วที่สำคัญขาดไม่ได้เลยนะคะ ก็คือ ข้าวหอมมะลิใหม่ตราฉัตรค่ะ หอมมากๆ เริ่มจากเนยนะคะ เอาลงไปผัดค่ะ หอมมากเลยทุกคน นี่ค่ะ ก็ไข่สองฟองใส่ไปเลยนะคะ แล้วก็ไส้กรอกค่ะ ไส้กรอกแล้วก็ข้าวค่ะ ก็ข้าวนะคะ ตามด้วยซอสปรุงรสนะคะทุกคน ใส่ลงไปเลย ข้าวหอมมากๆเลยค่ะทุกคน น้ำตาลค่ะ น้ำตาลนะใส่แค่เล็กน้อยก็พอนะ คะ เพราะว่าข้าวมันมีความหวานอยู่แล้วค่ะ นี่นะคะ เกลือใส่เล็กน้อยก็พอนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวจะเป็นไตไตหาหัวจามนะคะ ไตหาหัวใจค่ะโอ๊ะตามหาหัวใจค่ะ นี่ค่ะ พริกไทยนิดเดียวก็พอนะคะ เพราะเดี๋ยว ใส่เยอะแล้วเดี๋ยวจะเผ็ดค่ะทุกคน นี่ค่ะ ก็ถึงเวลาชิมแล้วนะคะ อร่อยมากๆเลยค่ะ ร้อนมากด้วยค่ะ ดูสิคะ ข้าวเนี่ยเรียงเม็ดสวยมากเลยค่ะ อย่างกับภัตตาคารมาเองเลยค่ะ นี่ค่ะ ข้าวขอชิมอีกรอบแล้วกันนะคะ อร่อยเหมือนได้ขึ้นสวรรค์เลยแหละค่ะ อร่อยมาก พร้อมกันหรือยังคะเพื่อนๆ เราจะมาลองชิมข้าวผัดที่เราผัดกันนะคะ ว้าว ทีนี้เราจะเอาผักชีโรยไปค่ะ นี่ค่ะข้าวผัดของน้องลิตเติ้ลก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาทานกันเลยค่ะ ไม่ไหวแล้วล่ะค่ะเพื่อนๆ น้องลิตเติ้ลขอตัวไปทานก่อนนะคะ